เก้า มกราคมเริ่มใช้ระบบตัดแต้มใบขับขี่ หนักสุด สี่ คะแนน ถูกตัดเหลือ ศูนย์ คะแนน โดนพักใบอนุญาต สาม เดือนค่ะ เปิดหลักเกณฑ์ตัดแต้มทำผิดกฎจราจรจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมการขนส่งทางบก ที่จะเริ่มบังคับใช้ในวันที่ เก้า มกราคมนี้ โดยกำหนดให้ผู้ที่มีใบอนุญาตขับขี่ มีคะแนนความประพฤติคนละ สิบสอง คะแนน ถ้าทำผิดจะโดนตัดตั้งแต่ หนึ่งถึงสี่ คะแนน หากถูกตัดจนเหลือ ศูนย์ คะแนน จะถูกสั่งพักใบอนุญาตขับขี่ หรือห้ามขับรถทุกประเภทเป็นเวลา เก้าสิบ วันค่ะ เกณฑ์การตัดคะแนน ตัดคะแนน หนึ่ง คะแนนได้แก่ ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ ไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ขับรถเร็วเกินกว่ากำหนด ขับรถบนทางเท้า ไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลาย ไม่หลบรถฉุกเฉิน ขับรถโดยประมาทน่าหวาดเสียว ขับรถไม่ติดป้ายทะเบียนหรือเปลี่ยนแปลงปิดบัง และไม่ติดป้ายภาษี ตัด สอง คะแนน ขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร ขับรถย้อนศร ขับรถระหว่างโดนพักใช้หรือเพิกถอนใบขับขี่ ตัด สาม คะแนน ขับรถในขณะหย่อนความสามารถ ขับรถผิดวิสัยคนขับรถธรรมดา ขับรถชนแล้วหนี ตัด สี่ คะแนน เมาแล้วขับ ขับรถในขณะเสพยาเสพติด แข่งรถในทางโดยไม่ได้รับอนุญาต ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นค่ะ ตัดคะแนนเมื่อไม่ชำระค่าปรับตามใบสั่ง ค้างชำระหนึ่งใบ ตัดหนึ่งคะแนน ความผิดกลุ่มนี้จะถูกตัดคะแนนเฉพาะกรณีไม่ชำระค่าปรับตามใบสั่งในเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะคะ เช่น การฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรในทาง การจอดในที่ห้ามจอด ไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่ขณะขับรถเป็นต้นค่ะ สั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ หากผู้ขับขี่ถูกตัดคะแนนจนเหลือศูนย์คะแนน จะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ หรือห้ามขับรถทุกประเภทเป็นเวลา เก้าสิบ วัน หากฝ่าฝืนขับรถในขณะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หากถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่เป็นครั้งที่สาม ภายใน สาม ปี อาจถูกสั่งพักใช้ใบขับขี่มากกว่า เก้าสิบ วัน หากถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่อีกครั้งเป็นครั้งที่สี่ ต้องถูกพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ทันทีค่ะ คะแนนถูกตัดคืนคะแนนได้นะคะ คะแนนที่ถูกตัดไปในแต่ละครั้งจะได้รับคืนเมื่อครบกำหนด หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันกระทำความผิดนั้นๆ เว้นแต่เป็นกรณีที่ถูกตัดจนเหลือศูนย์คะแนน จะได้รับคืนเมื่อพ้นกำหนดเวลาการสั่งพักใบอนุญาตขับขี่ แต่ได้รับเพียง แปด คะแนน หากขอเข้ารับการอบรมกับกรมการขนส่งทางบก เมื่อผ่านการอบรมตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขจะได้รับคืนทั้งหมด สิบสอง คะแนนค่ะ สามารถตรวจสอบคะแนนใบสั่งที่เว็บไซต์ e-ticket พี ที เอ็ม หรือแอปพลิเคชันขับดี และสามารถชำระค่าปรับได้ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ